บันเทิงตั้งแต่แรก
เริ่มมาแต่แล้วไม่มีอะไรนี่วันนี้ไม่มีอะไรนะ
มีค่ะมีเยอะค่ะ
ไม่มีเลย
เยอะนะคะ
เบามากวันนี้เบาสุดตัว เงินในกระเป๋าก็เบาเบา
แต่ก็ได้กลับมา
ไม่เป็นไรยินดีจ้ะ
พี่ณวัฒน์ความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นอีกรอบค่ะในมือพี่ณวัฒน์อยากพูดความรู้สึกยังไงบ้าง
มา ครับ ก็ สะใจฮะ ก็คือมันก็เป็นสไตล์ MGI อยู่แล้วทำ Grand ก็ต้องแรงหันมาทำ Universe คู่กับ Grand ก็ต้องแรง นะฮะเพราะว่าเราก็ ตั้งอกตั้งใจแล้วก็ไม่อยากให้ใครมา complain หรือมา blame ในเรื่องของการตั้งใจหรือคุณภาพของ production วันนี้ก็ถือว่า เป็นงานเล็กๆครับแต่ว่า ก็ทำให้ตอบโจทย์ไปทุกจุดเท่าที่จะทำได้
แน่นอนคือเทคนิคอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ 80 ล้านแล้ว แล้วก็เป้า
ครับผม
ของพี่ณวัฒน์คือพันล้าน
คือสปอนเซอร์ดีครับไม่ว่าจะเป็นมิสแกรนด์นะฮะไทยแลนด์แกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลตอนนี้ก็เริ่มขายแล้วก็ Universe Thailand แล้วก็ Miss Universe นี่ถือว่าเยอะมากนะถือว่าเป็นปีที่คุยอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแล้วก็สามารถเรียกทรัพย์ได้นะฮะ
การลงทุนครั้งนี้คุ้มค่าแน่นอน
ต้องคุ้มอยู่แล้วฮะคุ้มอยู่แล้วตั้งแต่คิดตั้งแต่แรกเพราะว่ามันเป็น masterpiece แล้วก็มันเป็น rare item ซึ่งคนยังคิดไม่ออกว่าควรจะทำอย่างไรให้มันได้เงินนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันห่างหายจากการคุ้มทุนมานานก็เที่ยวนี้จะทำให้ดูว่าการคุ้มทุนเขาทำกันแบบไหนและคุณภาพก็ดีด้วย
พี่ณวัฒน์ก็ยังทำให้เห็นอยู่ว่าหาสปอนเซอร์ง่ายจัง
ผ่านเลยนะฮะ
หาสปอนเซอร์ง่ายมาก
อ๋อง่ายครับง่ายง่าย
หาเงินง่ายมาก
นี่ยังไม่ได้ว่างคุยอีกหลายรายเลยเสียดายอันนี้พูดเรื่องจริงครับ
ก็แปลว่าติดต่อเข้ามาหาพี่หลายรายแล้ว
ไม่เราต้องไปหาเขา <laughs> เพียงแค่ว่าสปอนเซอร์ที่โชว์ตัวนั่นหมายความว่าเซ็นสัญญาแล้วจ่ายเงินบางส่วนแล้วถึงขึ้นได้เพราะเราเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ถ้าไม่ใช่มีสัญญาเนี่ยมีคนแย้งตลาดเนี่ยเราอาจจะต้องออกจากตำแหน่งคือหมายถึงหลอกลวงผู้ถือหุ้นเพราะฉะนั้นที่เห็นทุกครั้งที่ขึ้นเวทีนั่นหมายถึงว่าเรียบร้อยตามกฎหมาย
อ่า
นะครับก็ได้มาวันนี้ได้มา80 ก็ต้องขอบคุณกระแตด้วย
อย่าง อย่าง
ที่งงไปงงมาได้นางมา30 ล้านก็โอเค
อย่างตอนแรกที่มีข่าวไปบอกว่าพี่ณวัฒน์จะแบบได้500
ที่เลท
ล้านอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พี่ณวัฒน์มอง
ได้ยังไงก็ต้องได้ยังไงก็ต้องได้รายใหญ่ๆผมยังไม่คุยกันเลยฮะ
ครับ อ่า
ก็มีรายที่ผมขอไป100 ล้านอะไรเงี้ยแต่เป็นจากต่างประเทศนะผมจะไม่ของบประมาณรัฐบาล
ครับ
นะฮะผมจะไม่ได้สนใจในจุดนั้นเพราะว่าตอนนี้ประเทศเราลำบากครับ
แปลว่ารายใหญ่กว่านี้ก็จะกำลังจะเข้ามาอีกใช่ไหม
มีฮะมันต้องมีฮะฝันไว้ไม่รายละ100ฮะ
มี มี30มี50
แล้วก็ 100 ร้อย
มี 100มี 3 rate เหรอคะ
มี3 rate ฮะ30นี่ก็น้อยแล้วฮะก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีต่ำกว่านี้อาจจะมี10 ล้านแต่ว่าขอขาย late ขายหลังๆ
ครับ
ที่แบบล็อตแรกเสร็จแล้วล็อตที่2เสร็จแล้วแล้วก็ไปเก็บตกเอาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอย้อนไปจุดที่ไปคุยกับคุณแอนนะคะ
ครับ
เรามีเงื่อนไขอะไรต่อกันไหมแบบคุณแอนถึงไว้วางใจให้พี่ณวัฒน์จัดการทุกอย่าง
การตัดสินใจจริงๆเกิดขึ้นภายในชั่วข้ามคืนฮะเพราะคุณแอนชอบชวนไปดึกๆนะฮะก็ไปถึงดึกๆประมาณ4
ค่ะ
ทุ่มก็คุยกันแป๊บเดียวจริงๆมันเสร็จเรื่องไปแล้วนะฮะเรื่อง Universe Thailand นี่ก็เสร็จหมดแล้วอะไรก็เสร็จแล้วจ่ายเงินแล้ว180 คุณแอนก็บอก1 2 3 4อยากให้ช่วยอยากให้ทำด้วยนะฮะแล้วก็อยากให้มันแบบเป็นประเทศไทย ประเทศอื่นเขาส่งมาอย่างเงี้ยมันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าเขาไม่ไว้ใจ production ไม่ไว้ใจเพราะว่าต้องยอมรับว่าคุณแอนแกก็ตกใจกับเม็กซิโก นะครับเพราะแกไม่ได้ควบคุมอะไรเลย แล้วแกก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเกิดสภาพมันเป็นเหมือนเดิมอีก ผมก็บอกเขาว่าต้องไม่เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ถ้ายังเหมือนเดิมอีกเนี่ยเดี๋ยวแบรนด์มันจะทรุดไป แกก็เลยตัดสินใจว่าแกก็เอา1 2 3 4 5เงื่อนไขแค่นี้ถ้าทำได้เอาไปเลย ผมกลับไปผมก็ตอบแกรุ่งขึ้นเลยว่าโอเคงั้นให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ย ดูรายละเอียดซึ่งกันและกันนะฮะทำ term sheet แล้วก็เข้าบอร์ดแล้วก็เซ็นสัญญาครับผม
เรียกว่าคุณแอนเป็นคนจีบพี่ณวัฒน์ให้มาทำใช่ไหมคะวันนี้ครั้งเนี้ย
ต้องเรียนนำตรงว่าถ้าเป็นเจ้าภาพเนี่ย เราตอนแรกเรายังไม่ได้คิดขนาดนั้น แต่ว่าด้วย conversation ของคุณแอนเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเพราะว่าแน่นอนครับทุกคนจะกลัวการเป็นเจ้าภาพ นะฮะอดีตของเจ้าภาพมันหลอนนะฮะตรงที่ว่าทำดีแค่ไหนก็ขาดทุนนะฮะเราไม่ต้องไปพูดถึงว่าใครบ้าง ทุกคนเจ็บเนื้อเจ็บตัวถึงขนาดต้องยึดถูกบริษัทยึดไปต้องไปจดทะเบียนบริษัทใหม่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนบางคนกู้หรือยังไม่ชำระเลยนะฮะ เป็นร้อยล้านอย่างนี้เป็นต้น
ก็คือพี่ณวัฒน์จะไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยใช่ไหมที่จัดแล้วขาดทุน
ไม่ครับที่นี่ไม่เคยมีหนี้ฮะ ก็บนเวทีพูดแล้วไงเงินไม่สำคัญที่นี่มีเยอะ อวดรวยซะงั้น
การโชว์ศักยภาพความเป็นไทยค่ะ
ครับ
ภูเก็ตพัทยากรุงเทพอะไร
ช่วงเก็บตัวครับจะได้เยอะนะครับ เพราะว่า มีมวยแน่นอนอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาคุณแอนก็โอ้โหว้าวเลยอ่ะคุณลาอูว้าวมากแบบเฮ้ยจะเอาแบบนางงามไป mix กับมวยได้ไงโอ้โหตอนนี้สนามมวยบ้านเราเนี่ยมันดังมาก มันดังแบบ pavilion มันดังแบบโอ้โหเหมือนวังในแบบในฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากนะฮะเราก็จะไป mix กับ โรงเรียนทำอาหารที่เป็นแบบโรงเรียนอาหารไทย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะมีแฟชั่นโชว์วันที่ 4 เชิญทุกคนแฟชั่นโชว์130 ประเทศก็ดูกันจนดึกนะ เยอะไปเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ต้องทำมาฮะ
ค่ะ
130 คนเดินกันตั้งแต่1 ทุ่มเลิกประมาณตี 1นะฮะ
อ่ะอย่าง
ก็จะมีแฟชั่นโชว์จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เหมือนกับ MGI เลย
อ่ะ
แต่ว่าแน่นอนครับ ธีมมันก็อาจจะต้องมีการเดินแฟชั่นโชว์และเดินมงกุฎนะฮะแต่ว่าเราจะเรียกว่าเป็นรอบแฟชั่นโชว์ไม่ใช่
ค่ะ
ceremony welcome ceremony
ค่ะ
อันเนี้ยเพื่อให้ดูถึงความเป็นแฟชั่นกำลังคิดว่าคนไทยจะมีส่วนร่วมในโชว์แรกยังไง นะไม่แน่นะครับว่าคนไทยเนี่ยอาจจะเป็นคนทำ ชุดไทยให้นานาชาติใส่ในโชว์แรกและโชว์2ถึงจะเป็นชุดราตรีที่น้องเตรียมมาแล้วใส่กับมงกุฎ
ค่ะ
แต่ชุดแรกน่าจะอยากให้เป็นผ้าไทย
พี่ณวัฒน์ใส่ความเป็นไทย
บอสค่ะล่าสุดเห็น
ครับใส่เยอะใส่เยอะ
ใส่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใส่เยอะอาหารไทยแฟชั่นผ้าไทยมวยไทยนะฮะ น่าจะเยอะสุดที่ผมเคยทำนะเพราะว่าโดยปกติแกรนจะมีความเป็นตะวันตกจ๋าอันนี้ผมต้องพยายามฟื้นสมองผมมาอีกด้านหนึ่งอย่างเมื่อสักครู่นี้ตอนดูซ้อมลำเริมอย่างเงี้ยเราก็บอกกับทีมเนาะไม่คุ้นเนาะ <laughs> ดูลำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยไม่คุ้นนะแต่ว่าโอเคดูสักพักหนึ่งก็เริ่มอินก็น่าจะสนุกผมว่าน่าจะมีแบบ live music มโหรีอะไรเงี้ยท่ามกลางแฟชั่นโชว์ผมก็จินตนาการว่าน่าจะมีวงดนตรีไทยนะอยู่ตรงกลางแล้วนางแบบก็เดินนะไหลเลียงแต่เล่นจริงอะไรอย่างเงี้ย น่าจะสนุกนะ
จะมีศิลปินระดับโลกอะไรแบบนี้มาไหมคะถึงรอบสำคัญสำคัญ final
กำลังดิวอยู่นะครับวันนี้ที่ไม่ได้บอกเพราะเนื่องจากว่ายังไม่มีใครจบดิวสักคนนะแต่ต้องมีหนึ่งในศิลปินแน่ๆนะฮะเพราะอยากให้มีเพราะว่า signature ของ Universe สิ่งไหนที่มันดีผมจะเอาเก็บไว้ให้ นะครับสิ่งไหนที่แบบมันมีความผิดพลาดหรือมันมีความที่แบบ หมดยุคเราก็ต้องยอมรับนะหลายคนบอกอยากเก็บไว้ทั้งหมดมันเก็บไม่ไหวจริงๆนะฮะก็ศิลปินมีแน่ๆแต่ยังไม่รู้ว่าใครก็ตอนนี้ขอทางค่ายต่างประเทศเข้าไปแล้วก็ดู budget นะครับเรื่อง budget เนี่ยไม่ค่อยกลัวกลัวอย่างเดียวคือเรื่องไม่มานะครับเพราะว่า1คิว2รังเกียจรังงอนศิลปินบางคนเหมือนอยากมาแต่ไม่ขอร่วมเดินกับนางงามมันก็มีเรื่องอันนี้เราไม่ได้ว่ากันเพราะเขากลัว
อ่า
positioning เขาว่าเขาจะเป็นตัวประกอบ ใช่ไหมฮะพอเขาดังเขาจะมาเดินร้องสองเพลงแล้วนางงามมาเดินผ่านหน้าผ่านหลังเขาเหมือนเป็นแบบเหมือนเครื่องเคียงอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เอา อะไรเงี้ย
ตัว Impact Challenger กับความพร้อมในการรองรับแฟนนางงาม
ต้องบอกแฟนๆนิดนึงนะครับหลายคนพอพูดถึง Impact เยอะชอบคิดถึงว่า Impact Arena
อ่า
นะฮะสังเกตนะครับว่าคุณแอนไม่เคยพูดว่า Arena คุณแอนพูดเพียงแค่ Impact เมืองทองนะฮะเพราะ Arena ยังไงเราก็ไม่มีวันได้อยู่แล้วเพราะหนึ่งจะ fully book จนถึงปีหน้า
ค่ะ
นะไม่มีทางที่จะได้ ข้อหนึ่งข้อที่2เนี่ย capacity ประมาณ 11,000 นะฮะซึ่งเราอยากได้ capacity เยอะขึ้นเราก็ต้องไป Challenger Challenger ใหญ่มากใหญ่จนดูไม่รู้เรื่องฮะใครได้บัตรไกลๆดูไม่รู้เรื่องหรอกฮะพูดได้เลย
อ่า
ไกลเกินนะฮะ 15,000 ไกลมาก
ครับ
ดูได้โอเคโอเคเดี๋ยวให้ไป <laughs> คือมันไกลมากๆนะแต่ไม่ต้องห่วงนะว่าจะบังกันเพราะผมอะยกระดับ
อ่า
ตรงกลางขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ
มีสเตจ
ไม่ได้ใช้ riser นะไม่ได้ใช้ riser เหมือน Impact Arena นะครับจะเป็นการยกพื้นเลยที่เราออกแบบคือยกพื้นเลย
ครับ